วันนี้ครับพวกแบตกับสามตานะครับสองตาบนจะใช้ เหยื่อนอนนะครับใช้หนอนยางตาหลังนี่ก็ใช้เหยื่อจิ๊กครับผม มาเลยวิธีทำกันเลยนะครับ ระยะห่างก็เรา ประมาณ ซ้อนครับ ซ้อน พอได้ปนี้แล้วเราก็พับครับผมพับ พับแบบนี้ครับ เนี่ยครับพับแบบนี้แล้วก็ เชาะครับผม พันปนี้สักสามรอบครับ หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบแล้วก็ดึงครับผม ดึงให้ครบกันอ่า พอดึงได้ปนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัด ตัดเส้นครับผม นี่ครับ ได้ปนี้นะครับ ก็พับราวนะครับผม พับแล้วเอามาพันกันกันนะครับหนึ่งพันปนี้สักสี่ห้ารอบนะครับสอง สาม สี่ ห้ารอบครับ พอได้ห้ารอบปนี้เลยนะครับเราก็เอาเส้นนี้นะครับ สอดไปในรูนี้ครับผม แล้วก็ดึงครับผม พอสอดได้ปนี้แล้วก็ดึงครับนี่ครับ ดึงให้ครบกันอ่านี่ครับผมจะได้แบบนี้ครับ ตรงนี้เราวัดผูกเบ็ดครับผมเส้นนี้ผูกเบ็ด แล้วเราก็วัดไปแล้วนะครับระยะห่างของตาประมาณโซนครับ นี่ครับ สอดกับพับลาวนะครับตาที่สองพับเหมือนเดิมแล้วก็เจาะลาวนะครับตาที่สอง เจาะเหมือนเดิม หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบสามรอบเสร็จดึงครับ เหมือนเดิมครับพอดึงเสร็จเอาสายมาปล่อยแล้วครับปล่อยแบบนี้ครับ พอปล่อยแบบนี้เราก็พันแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบนะครับ พอห้ารอบเราก็เอาเส้นนี้ใส่เหลานะครับ สอดเป็นเหลา นะครับพอสอดเสร็จแล้วก็ดึงเหลานะครับผมดึง นี่เข้ากันครับอืมนี่ครับ เข้าไปเป็นเส้นก็ตัดหนึ่งเส้นแล้วนะครับ นี่ครับ ระยะ ต่อไปเราก็ผูกเบ็ดครับผม ครับผมเสร็จแล้วสอดตาครับ ด้านหลังนี่เราผูก กิ๊บนะครับผม ผูกกิ๊บแต่ใจพอผูกกิ๊บเสร็จนี่เราก็เอาไป ผูกกับกาเนี่ยจิกครับ อืม จับกับผมแบบนี้ไม่หลุดกับผม รับประกันได้เลยครับ นี่ครับ เนี่ยจิกสิบห้ากรัมครับผมใช้เนี่ยจิกสิบห้ากรัม โป้ไว้ข้างหลังเพื่อนเลยนะครับ เนี่ยจิกแล้วก็ตาเบ็ดซอกตาครับ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวเราเอาไปผูกกับไส้ที่กันเบ็ดนะครับ อืม เสร็จครับพวกนี้เอามาใส่ในรูกิฟเลยครับ แล้วก็ล็อกกิฟ นี่นะครับตอนนี้เราเกี่ยวนอนยางครับ เกี่ยวแบบนี้ครับ อืมนี่ครับผมนี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับผมนอนยาง นอนยางที่เราเกี่ยวครับ เสร็จครับผมเนี่ยจิกอยู่หลังเพื่อนครับ แล้วก็เป็นนอนยาง นอนยางสองตาครับผม โอเคพร้อมนะครับพร้อมออกไม้